สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในทองคำวันนี้นะคะ ทิศทางขาลงและมีการทำจุด stop loss เมื่อราคาดีดขึ้นเป็นจังหวะ สำหรับนักลงทุนที่ถือ long position ไว้นะคะ หาจังหวะลดสถานะ หรือทำการปิดสถานะเพื่อลดความเสี่ยง สำหรับนักลงทุนที่ถือ short position ไว้นะคะ หาจังหวะเปิดสถานะเพิ่มบริเวณแนวต้าน และซื้อปิดทำกำไรบริเวณแนวรับ สำหรับวันนี้แนวรับที่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ แนวรับที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่งอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่สองอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ สำหรับในราคาทองคำในวันนี้นะคะ ราคาทองคำเคลื่อนไหวกรอบแคบ ระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญเมื่อวานนี้ โดยข้อมูลยอดค้าปลีกออกมาต่ำกว่าคาดสู่ระดับลบจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ดีภาพรวมการลงทุนทองคำยังคงเคลื่อนไหวในระดับล่าง ด้าน เอส พี ดี อาร์ ถือครองทองคำเท่าเดิม สำหรับกรีซนั้นต้องรอผ่านอนุมัติจากรัฐสภาอีกครั้ง เกี่ยวกับเงื่อนไขของ อี ยู ในวันนี้ ขณะที่กรีซมีการจ่ายหนี้ซามูไรบอนด์ไปแล้วบางส่วนเมื่อวานนี้ ซึ่งปัจจัยสำคัญที่ตลาดให้ความสำคัญ จะเป็นถ้อยแถลงของประธานเฟดต่อสภาคองเกรสที่จะมีขึ้นในคืนนี้ และติดตามบุญครองพรในรีพอร์ตได้ในช่วงเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกานะคะ แล้วกลับพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ